สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูขนุนกันนะคะ ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน นี่ค่ะ ประมาณสัก อันนี้อายุประมาณสักกี่เดือนไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่า ใหญ่มากค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ พร้อมจะดูกันแล้วยังคะ สาม สอง หนึ่ง ตะดา เอาไม่ออก โอ้ ใหญ่มาก หนักมากด้วย บังมิดไหมคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากจริงๆ มันจะ ถึงมันนัก เออ หนัก มันหนัก
แก่ดีเลยไหม
แก่ดีแล้วค่ะ น่าจะแก่แล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่
ไว้ใต้ชวนกัน
ได้ ได้
เลยลูกหลาน